สวัสดีครับพี่น้อง เอ็ม จี พี ทุกท่านนะครับ เออวันนี้จะมาบอกวิธีการเช็คเหรียญนะครับ บนกระดาน Windex นะครับ นี่ครับคือกระดานนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเช็คนั้นก็ขอให้เราไปที่ Play Store แล้วก็ ไปโหลดแอปของ Windex ลงมานะครับ โดยที่เราไม่ต้องเป็นสมาชิก ไม่ต้องเป็นสมัครสมาชิก เราก็สามารถเช็คได้นะครับ แต่ถ้าเราจะซื้อจะขาย ก็ ให้สมัครสมาชิกก่อนนะครับ เพราะว่า เเดี๋ยวเราก็ต้องเข้าไปซื้อเหรียญมาเตรียมกันไว้นะครับ เพื่อเก็งราคาหรือไม่ก็เอาไว้ซื้อ เอ็ม แคช นะครับ ให้เราไปโหลดลงมาครับ โหลดลงมาแล้วก็ หลังจากโหลดลงมาเสร็จแล้วนะครับ ให้เราติ๊กตรงแอปนี่นะครับ เข้าไปนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับขอให้เรารอแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ต้องเป็นสมาชิกก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ มาดูราคานะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ เราลองแตะตรงนี้ดูนะครับให้แตะตรงนี้ก่อนครับ จริงๆแตะตรงอื่นก็ได้นะครับ หลังจากมันขึ้นแบบนี้เราแตะตรงนี้ครับ ให้เราพิมพ์คำว่า เอ็ม เอ็ม เอส ในช่องนี้ครับ มันก็จะเหลือให้เราเลือกนะครับเห็นไหม เอ็ม เอ็ม เอส ซี กับ ยู เอส ดี ที นะครับให้เราแตะตรงนี้สองครั้งครับ แตะครั้งที่หนึ่งเพื่อให้แท่นพิมพ์หายนะครับ อีกครั้งหนึ่ง มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันก็จะมีราคาเหรียญว่าตอนนี้ราคาเหรียญเท่าไหร่ ก็จะมีกราฟบอกนะครับ ทิศทางของเหรียญนะครับ หลังจาก แพลตฟอร์มเนี่ยครับลงตัวเสร็จสมบูรณ์นะครับ ลงตัวทุกอย่างลงตัวแล้วนะครับ เหรียญ ส่วนมากจะเขียวตลอดนะครับ จะแดงบ้างเป็นนิดหน่อยนะครับ นอกนั้นก็เขียวตลอด มันส่งสัญญาณว่า ต่อไปนะครับ เหรียญราคาต่ำๆแบบนี้ ผมว่าไม่มีคนวางขายแล้วนะครับ มันจะพุ่งไปเรื่อยๆ เอาคอยดูนะครับ ทีนี้เราอยากไปดูที่เขาวางขายหรือเขา ซื้อกันให้แตะตรงนี้ก็ได้ครับ แตะตรงนี้ก็ได้ครับ ตัวใดตัวหนึ่งครับ มันก็จะมีราคาที่เขาตั้งเอาไว้กัน ตั้งซื้อตั้งขายเห็นไหมครับ ครับ ราคา ขายนะครับ นี่ราคาซื้อนะครับ ถ้าเราเอ่อเป็นสมาชิกก็มาใส่ตรงนี้ครับ ถ้าจะซื้อจะขายนะครับ อันนี้คือบวกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าลบก็ตรงนี้ก็เป็นสีแดงนะครับ ครับนี่คือวิธีเช็ค ง่ายๆ โดยท่านไม่ต้องเป็นสมาชิก ยังไม่ต้องสมัครสมาชิกก็เข้ามาเปรียบเทียบ ระหว่างกระดานต่อและกระดานนะครับ ว่าที่ไหนขึ้นที่ไหนลงนะครับ เพราะต่อไปนะครับ จะไม่มีเหรียญถูกวางขายแล้วครับ ตอนนี้ใครมีทุน รีบไปตุนเอาไว้เลยครับ เพื่อจะ เอาไว้มาแลก เอ็ม แคช แล้วก็ไปซื้อซองกันนะครับ ก่อนที่จะไม่มีเหรียญราคานี้ให้ได้ซื้อแล้วนะครับ รีบไวเลยนะครับ ใครมีทุน สมัครสมาชิกแล้วก็เข้าไป ไล่ซื้อได้เลยครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็คงจะ สั้นๆแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ